กสทช.จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อร่างประกาศเรื่องการอบรมและทดสอบเพื่อขอรับบัตรผู้ประกาศ ติดตามบรรยากาศประชาชนร่วมทำบุญในช่วงเทศกาลกินเจกันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อาหารปีนี้มีการปรับตัวสูงขึ้นหลายพื้นที่ ต่อไปนี้พบกับสุพจน์สันติวงศ์วัฒนาและทีมข่าว hittvnews
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวจากทีมข่าว hittvnews ครับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ด้านพลอากาศเอกธเรศ ปุณศรีได้เปิดพิธีการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศกสทช.ในเรื่องการอบรมและทดสอบเพื่อขอรับบัตรผู้ประกาศในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ครับ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้จัดทำร่างประกาศเรื่องการอบรมและทดสอบเพื่อขอรับบัตรผู้ประกาศในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ซึ่งได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญเนื่องจากการทดสอบเพื่อขอบัตรผู้ประกาศได้ถูกระงับไปตั้งแต่ปี 2551 ทำให้มาตรฐานในเรื่องดังกล่าวลดน้อยลงจึงได้จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศซึ่งถือเป็นโอกาสดีแก่บุคลากรผู้ประกอบการวิชาชีพในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ตลอดจนผู้ที่สนใจเข้ามาประชุมและร่วมแสดงความคิดเห็นรวมทั้งเสนอแนะแนวทางต่อร่างประกาศฉบับนี้ โดยมีนายแพทย์ปราโมท รัตน์วินิตเป็นประธานในการประชุมการจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อร่างประกาศในครั้งนี้ซึ่งจัดขึ้นณห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมเซ็นจูรี่พาร์คกรุงเทพมหานครสำหรับการจัดอบรมและทดสอบเพื่อขอรับบัตรผู้ประกาศในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นั้นทางด้านกสทช.ได้มุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพบุคลากรในกิจการกระจายเสียงให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมและมีองค์ความรู้ที่จะสามารถดำเนินรายการได้อย่างมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภาษาไทยซึ่งสามารถเป็นบุคคลต้นแบบและเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ชมและผู้ฟังได้ครับ
ผ่อนคลายนะครับ คือตรงนี้เนี่ยก็ให้ทำหน้าที่ไปตามปกติในการประกาศในการดำเนินการนะครับ ในการจัดรายการในอะไรต่างๆ แต่ระยะเวลานั้นนะที่เรา มองดูว่าความพร้อมที่เราจะสามารถสร้างสรรค์การอบรมได้ทัน นะครับได้มีแผ่กระจายไปทั่ว ได้มีการทดสอบผู้ประกาศที่มีจำนวนมากเพียงพอแล้วเนี่ย ก็มองการไว้นะครับว่าก็น่าจะมีระยะเวลาประมาณสัก3 ปี นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมของบุคลากร นะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็คงจะมีเกณฑ์มีระเบียบเพิ่มเติมสำหรับแต่ละสถานี นะครับ เช่นอาจจะต้องบอกในแต่ละสถานีต้องมีผู้ที่ผ่านการอบรมด้านนี้ด้านนี้นี่มาในระดับนี้มาต้องมีผู้ได้รับใบประกาศอะไรต่างๆมา แต่นี่ยังเป็นแนวคิดผมเรียนนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงของการเร่งรัดให้มีองค์ความรู้ ครับ ดังนั้นกฎระเบียบใดๆต่างๆเนี่ยที่เราอนุโลมกันมาแล้วเนี่ยซึ่งวันนี้เป็นอยู่นะครับ วันนี้เป็นอยู่ ก็จะมีระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่ง แต่หลังจากนั้นแล้วนะครับ ท่านลองนึกภาพว่าใน 5-6 ปีข้างหน้าเรายังจะปล่อยไว้อย่างนี้หรือครับ ในเมื่อเรามีคนที่มีความรู้มีความสามารถ มีคนที่มีมาตรฐานการใช้ดำเนินการนะครับ มีคนที่ทุ่มเทเพื่องานอย่างนี้เขาเนี่ย นะครับ ทุ่มเทความรู้ทุ่มเทชีวิตมาทำงานอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็น่าจะเปิดโอกาสให้ศักดิ์และสิทธิ์ของคนที่มีองค์ความรู้ครบเนี่ยเขาได้ดำเนินการไป
ต่อกันที่ด้านคปภ.เผยยอดผู้สอบตัวแทนนายหน้าประกันภัยไตรมาส 3 2555 โตร้อยละ 13.78 ครับ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เผยสถิติการสอบตัวแทนนายหน้าประกันภัยในไตรมาส 3 ของปี 2555 ว่ามีจำนวนผู้สมัครสอบตัวแทนและนายหน้าประกันภัยทั้งสิ้น 73,834 รายเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ผ่านมาร้อยละ 13.78 ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะธุรกิจประกันภัยที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นายสรศักดิ์ทันตสุวรรณ รองเลขาธิการคปภ.ด้านตรวจสอบกล่าวว่า จากการวิเคราะห์สถิติผู้สมัครสอบตามประเภทแบ่งเป็นผู้สมัครสอบผู้ขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิต 53,573 ราย คิดเป็นร้อยละ 72.56 ของผู้สมัครสอบทั้งหมด โดยมีผู้สอบผ่านทั้งสิ้นร้อยละ 71.86 ของผู้เข้าสอบทั้งหมด รองลงมาคือนายหน้าประกันวินาศภัย หรือบุคคลธรรมดา 9,763 ราย คิดเป็นร้อยละ 13.22 ของผู้สมัครสอบทั้งหมด โดยมีอัตราการสอบผ่านทั้งสิ้นร้อยละ 40.92 ของผู้เข้าสอบทั้งหมด นายหน้าประกันชีวิตบุคคลธรรมดา 6,494 ราย คิดเป็นร้อยละ 8.8 ของผู้สมัครสอบทั้งหมดสอบผ่านทั้งสิ้นร้อยละ 52.79 ของผู้เข้าสอบทั้งหมด และตัวแทนประกันวินาศภัย 4,004 ราย คิดเป็นร้อยละ 5.42 ของผู้สมัครสอบทั้งหมด สอบผ่านร้อยละ 63.28 ของผู้เข้าสอบทั้งหมด สำหรับการสมัครสอบเพื่อขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันภัยนั้น บริษัทประกันชีวิตที่ส่งผู้สมัครสอบมากที่สุด 3 อันดับแรกคือ บริษัทอเมริกันอินเตอร์เนชั่นแนลแอชชัวรันจำกัด สาขาประเทศไทย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด โดยจังหวัดที่มีสถิติการสอบผู้ขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตสูงสุด 3 อันดับแรกคือ กรุงเทพมหานคร จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดขอนแก่นครับ ในส่วนของบริษัทประกันวินาศภัยที่ส่งผู้สมัครสอบมากที่สุด 3 อันดับแรกคือ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัด บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน และบริษัท SINA Overseas Insurance จำกัด ทั้งนี้จังหวัดที่มีสถิติการสอบเพื่อขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยสูงสุด 3 อันดับแรกคือ กรุงเทพมหานคร จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ อย่างไรก็ตามการสมัครสอบเพื่อขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันภัยบุคคลธรรมดา มีจำนวนทั้งสิ้น 16,257 ราย โดยเป็นพนักงานของธนาคารจำนวน 5,018 ราย หรือคิดเป็นร้อยละ 30.87 ของจำนวนผู้สมัครสอบนายหน้าประกันภัย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประกันภัยผ่านธนาคารกำลังได้รับความนิยมจากประชาชนในวงกว้าง ทั้งนี้ธนาคารที่ส่งพนักงานเข้ารับการสอบมากที่สุด 3 อันดับแรกคือ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรจำกัดมหาชน และธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนครับ นอกจากนี้รองเลขาธิการกล่าวเสริมว่า ประชาชนควรเลือกซื้อประกันภัยผ่านตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัยที่ได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนเท่านั้น และการจ่ายเบี้ยประกันภัยต้องขอเอกสารแสดงการรับเงินทุกครั้งเพื่อเป็นหลักฐาน ทั้งนี้สำหรับประชาชนที่สนใจเข้าสู่อาชีพการเป็นตัวแทนประกันภัย สามารถสมัครสอบได้ที่สมาคมประกันชีวิตไทย และสมาคมประกันวินาศภัย ส่วนนายหน้าประกันภัยสามารถสมัครสอบได้ที่สำนักงานคปภ.ส่วนกลาง และสำนักงานคปภ.จังหวัดทั่วประเทศ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันภัย 1186 ครับ เหล่าประชาชนคนไทยเชื้อสายจีนได้เข้าไหว้พระและทำบุญในตำหนักเจ้าแม่กวนอิมโชคชัย 4 ในเทศกาลถือศีลกินเจอย่างคึกคักครับ นี่คือบรรยากาศของช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ หรือบางพื้นที่เรียกว่าเทศกาลถือศีลกินผัก ซึ่งนอกจากประชาชนได้ให้ความสนใจในการถือศีลกินเจแล้ว บรรดาคนไทยเชื้อสายจีนยังได้พากันเข้าวัดทำบุญไหว้พระและเทพเจ้า เพื่อขอพรตามความเชื่อทางศาสนาพุทธนิกายมหายาน ซึ่งบรรยากาศการไหว้พระเพื่อขอพรนั้น ยังมีขั้นตอนการไหว้อย่างถูกวิธี โดยผู้ที่ดูแลตำหนักเจ้าแม่กวนอิมโชคชัย 4 จะคอยให้คำแนะนำในการไหว้แต่ละขั้นตอน คือเริ่มจากการไหว้ฟ้าดิน พระพุทธ เจ้าแม่กวนอิม ปิดท้ายด้วยเทพเจ้าทั้ง 9 พระองค์ครับ ทั้งนี้ยังมีความเชื่อว่าในช่วงถือศีลกินเจ ต้องมีการอัญเชิญเทพเจ้าเสด็จลงมายังโลกมนุษย์เป็นเวลา 10 วัน เพื่อโปรดมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยจะมีการตั้งโต๊ะเพื่อถวายอาหาร ซึ่งต้องเป็นอาหารเจทั้งหมดและผลไม้แก่เทพเจ้าครับ
ต้องเริ่มไหว้ยังไงบ้างอะคะ
ก็มาครั้งแรกก็ให้ไหว้ฟ้าดินไหว้พระพุทธไหว้พระแม่ เสร็จแล้วก็มาไหว้เทพเจ้าเก้าพระองค์
อย่างเทพเจ้า
แล้วก็ต่อไปนี่เราก็ที่ละดอกละดอกนะ เทพทุกองค์อยู่ในนี้ทั้งนั้น
ก็คือ แต่หลักๆแล้วคือจะมาไหว้เทพเจ้าเก้าองค์
ถ้าเราทานเจเป็นเทศกาลกินเจแล้วก็จะมากันเนี่ยมาไหว้
สำหรับประชาชนผู้ที่มาไหว้พระและเทพเจ้านั้น ส่วนใหญ่จะเป็นการขอพรให้ตัวเองและครอบครัวมีแต่ความสุข รวมทั้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับ
พรเป็นอย่างไรส่วนใหญ่
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
<laughs>
มีด้านอื่นไหมครับ
มีค่ะก็ขอให้มีโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยขอไป
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ <laughs> ส่วนมาก
ครั้งแรกมาไหว้ที่นี่ตอนนี้
นี่ครั้งแรกนี่วันแรกเลย
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
ไหนฮะ
วันนี้ที่มาไหว้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เวลาเข้ามาเข้าวัดก็สบายรู้สึกมันก็สบายใจ
นอกจากนี้พระอาจารย์ใหญ่เสกกวงเซงเจ้าอาวาสตำหนักเจ้าแม่กวนอิมโชคชัยสี่ยังได้เทศนาพร้อมด้วยการให้พรแก่ประชาชน เนื่องในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจว่า หากเราตั้งมั่นปฏิบัติตัวเป็นคนดีหมั่นรักษาศีล ทุกคนในครอบครัวรวมถึงตัวเราเอง ก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ดีและมีความสุขครับ
ระหว่างที่เราได้ถือศีลทานเจ10 กว่าวันนี้ พระโพธิสัตว์กวนอิมท่านสอนไว้ในพระไตรปิฎกว่า สมมุติปีนี้13 เดือนก็ให้เรากิน13 วัน ปีนี้12 เดือนก็ให้เรากิน12 วัน เนื่องด้วยทุกคนจะมากินเจทุกวันทุกวันมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะในระหว่างที่เราถือศีลทานเจก็เหมือนเราเข้าปฏิวาสเรา อธิษฐานจิตว่า10 กว่าวันนี้เราจะไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์เราจะขอ ปฏิบัติและถือศีลทานเจเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลแก่ครอบครัวแก่ตัวเราเองและทุกบ้านทุกครอบครัวถ้าเราทำกันอย่างนี้ประเทศชาติก็มีแต่ประชาชนที่ดีแล้วทุกคนก็จะมีความสุข
ด้านคนไทยแห่กินเจเพิ่มรับบุญ กระตุ้นใช้จ่ายหนุนเศรษฐกิจในขณะที่อาหารเจได้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับ เทศกาลถือศีลกินเจเป็นเทศกาลสำคัญสำหรับคนไทยเชื้อสายจีน หลายพื้นที่ให้ความสำคัญจัดงานใหญ่โตจนมีชื่อเสียงดังไปถึงต่างประเทศ นอกจากงานนี้จะส่งเสริมให้ผู้ร่วมงานได้รักษาศีล งดการรับประทานเนื้อสัตว์ และได้บุญกุศลแล้ว ยังช่วยกระตุ้นให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นด้วย เพราะทุกครั้งที่มีเทศกาลกินเจ ราคาพืชผักจะมีการปรับตัวสูงขึ้น และสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญ และการทำพิธีกรรมในช่วงกินเจ ก็จะขายดีเป็นหลายเท่าตัวครับ ทั้งนี้ได้มีการสำรวจแนวโน้มราคาวัตถุดิบอาหารเจในปีนี้พบว่าโปรตีนเกษตรและอาหารเจแห้ง โดยเฉพาะเห็ดหอมแห้ง และฟองเต้าหู้ ได้มีการปรับราคาสูงขึ้นถึง 10-20% ตามความต้องการของผู้บริโภคและต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ส่วนยอดขายน้ำมันพืชในช่วงเทศกาลกินเจนั้นมียอดขายสูงถึง 750 ถึง 800 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้น 10-12% จากช่วงปกติ และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ มียอดขาย 500 ถึง 550 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 15-20% ส่วนตลาดนมถั่วเหลืองสูตรเจ มีมูลค่า 1,000 ถึง 1,050 ล้านบาท เติบโตขึ้น 10-15% ครับ อย่างไรก็ตามแนวโน้มคนกินเจได้เพิ่มมากขึ้น แต่ก็ระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน ทำให้ผู้ประกอบการต้องแข่งขันชิงลูกค้ามากขึ้นโดยกลยุทธ์การตลาดที่ผู้ประกอบการนำมาใช้นั้น จะเน้นที่การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย เช่น จัดโปรโมชั่นรับของสัมมนาคุณซื้อ 1 แถม 1 และเข้าไปสนับสนุนชุมชนที่จัดพิธีกินเจ ขณะเดียวกันยังอาศัยเทศกาลนี้ทำตลาดเชิงรุก จัดทดลองชิมฟรี ซึ่งนอกจากดึงดูดผู้บริโภคช่วงเทศกาลได้แล้ว ยังเป็นโอกาสเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายในระยะยาวด้วยครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดการลงนามร่วมไว้อาลัยของสมเด็จสีหนุครับ
เนื้อที่นี้สำหรับโฆษณาของคุณ ลงโฆษณาภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งมือสอง สินค้าหรืองานด้านบริการต่างๆ เพียงครั้งละ10 กว่าบาทเท่านั้น ในช่วงข่าวท้องถิ่นประจำวันทั้ง 5 ช่วงต่อวัน สนใจติดต่อ 087 735 8207 เรารอคุณอยู่นะครับ เนื้อที่นี้สำหรับโฆษณาของคุณ ลงโฆษณาภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งมือสอง สินค้าหรืองานด้านบริการต่างๆ เพียงครั้งละ10 กว่าบาทเท่านั้น ในช่วงข่าวท้องถิ่นประจำวันทั้ง 5 ช่วงต่อวัน สนใจติดต่อ 087 735 8207 เรารอคุณอยู่นะครับ พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกร หุตสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
เบื่อไหมกับปัญหา
เที่ยงแล้วกินไรดี
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณชมรายการฮิตพากิน รายการที่จะพาคุณไปตะลอนทัวร์ชิมกินอาหารอร่อย กับพิธีกรอารมณ์ดี ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ไม่ว่าจะอยู่ในซอกซอยไหน เราจะสรรหามาเสิร์ฟถึงบ้านท่าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง 8 Hit Channel ฮิตทีวีโลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
ฮิตทีวีเคเบิลทีวีของคนกรุงเทพคมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวในช่วงที่ 2 ครับ ด้านสถานทูตกัมพูชาเปิดให้ประชาชนลงนามร่วมไว้อาลัยสมเด็จสีหนุในวันที่ 17 ถึง 19 ตุลาคมนี้ครับ นางสุวิโฉมอ่อนทรัพย์เจ้าหน้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเปิดเผยว่าสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยได้จัดให้ลงนามถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุอดีตพระมหากษัตริย์และนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยจะเปิดให้ประชาชนร่วมลงนามได้ 2 ช่วงเวลาคือตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและเวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเป็นเวลา 3 วันตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 19 ตุลาคมนี้ที่สถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาถนนประชาอุทิศซึ่งภายในงานสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาได้ลดธงชาติกัมพูชาลงครึ่งเสาเพื่อร่วมไว้อาลัยครับ ในปัจจุบันพบคนไทยกินเค็มเกินความต้องการถึง 2 เท่า ซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคเพียบ แนะกินเกลือไม่เกิน 1 ช้อนชาต่อวัน พร้อมเร่งให้ความรู้ต่อประชาชน เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมการกินครับ ปัจจุบันโรคเรื้อรังถือเป็นปัญหาสาธารณสุขใหญ่ของประเทศไทย ซึ่งพบว่าคนไทยเป็นโรคความดันโลหิตสูง คิดเป็นร้อยละ 21.4 หรือ 11.5 ล้านคน โรคไตร้อยละ 17.5 หรือ 7.6 ล้านคน โรคหัวใจขาดเลือดร้อยละ 1.4 หรือ 0.75 ล้านคน โรคหลอดเลือดสมอง โรคอัมพฤกษ์อัมพาตร้อยละ 1.1 หรือ 0.5 ล้านคน โรคกลุ่มนี้เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่ถูกต้อง อาหารรสชาติเค็ม เป็นอาหารที่มีเกลือหรือโซเดียมสูง ถือเป็นภัยเงียบที่ส่งผลร้ายต่อสุขภาพอย่างคาดไม่ถึง จึงแนะนำให้ประชาชนบริโภคเกลือไม่เกินวันละ 5 กรัม ถ้าเทียบเป็นปริมาณโซเดียมก็ไม่ควรเกินวันละ 2,400 มิลลิกรัม ซึ่งปริมาณดังกล่าวเทียบเท่ากับเกลือ 1 ช้อนชาครับ ทั้งนี้จากการสำรวจพบว่าคนไทยบริโภคเกลือและโซเดียมสูงเกินกว่าที่แนะนำถึง 2 เท่า หรือ 10.8 กรัม หรือ 5,000 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งการรับประทานอาหารรสเค็มจัดจะส่งผลให้ความดันโลหิตสูง เพิ่มการรั่วของโปรตีนในปัสสาวะ และยังมีผลเสียต่อไตโดยตรง ทำให้หัวใจทำงานหนักก่อให้เกิดภาวะหัวใจวาย และความดันโลหิตสูง ความดันในสมองเพิ่มขึ้น มีโอกาสเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขจึงมีนโยบายให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์สุขภาพดีวิถีชีวิตไทย ปี 2550 ถึงปี 2559 โดยกำหนดเป้าหมายหลักในการพัฒนาลดปัญหาโรควิถีชีวิตที่สำคัญ 5 โรคคือ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจขาดเลือด หลอดเลือดสมอง และมะเร็งครับ นอกจากนี้ยังพบว่าอาหารถุงปรุงสำเร็จมีปริมาณโซเดียมเฉลี่ยต่อถุง 815 ถึง 3,527 มิลลิกรัม อาทิไข่พะโล้ แกงไตปลา คั่วกลิ้ง ส่วนอาหารจานเดียวมีปริมาณโซเดียม 1,000 ถึง 200 มิลลิกรัมต่อ 1 จาน อาทิข้าวหน้าเป็ด ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู และข้าวคลุกกะปิครับ ทั้งนี้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคเพื่อลดเค็มทำได้ง่ายๆ คือ 1. หลีกเลี่ยงการใช้เกลือน้ำปลา ซอสปรุงรสต่างๆ และผงชูรส 2. หลีกเลี่ยงการเติมเครื่องปรุงในอาหารจานเดียว 3. หลีกเลี่ยงอาหารประเภทดองเค็ม อาหารแปรรูป 4. เลือกรับประทานอาหารที่มีหลายรสชาติ เช่น แกงส้ม ต้มยำ เพื่อทดแทนรสชาติเค็ม 5. น้ำซุปต่างๆ เช่น ก๋วยเตี๋ยว ควรรับประทานแต่น้อย หรือเทน้ำซุปออกบางส่วนแล้วเติมน้ำเพื่อเจือจางลง และ 6 สังเกตปริมาณโซเดียม ที่ฉลากผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งอาหารสำเร็จรูป และถุงขนมก่อนรับประทานครับ และใครที่หลงไหลในชุดของเล่นตัวต่อ LEGO แล้วห้ามพลาดเลยนะครับ พอล่าสุดได้มีการดัดแปลงให้เป็นกล้องถ่ายรูปขนาดเล็ก ในขณะที่ได้มีการสร้างสรรค์ผังเมือง LEGO ญี่ปุ่นในอนาคต ผลงานจากฝีมือเยาวชนกว่า 5,000 คน ภายใต้คอนเซปต์วาดฝันญี่ปุ่นเนื่องในงานฉลองครบรอบ 50 ปีของ LEGO ครับ เราจะติดตามรายละเอียดใน Hit Update กันครับ
นี่คือ Shobi Cam Block เป็นกล้องจิ๋วที่ออกแบบเป็นชิ้นส่วนบล็อก LEGO โดยด้านบนที่มีลักษณะเป็นปุ่ม จะมีช่องเลนส์อยู่ระหว่างตรงกลาง ซึ่งปุ่มขวาบนค่ะจะสามารถกดเป็นชัตเตอร์เพื่อบันทึกภาพหรือวิดีโอได้ ส่วนปุ่มล่างที่พิมพ์ตัว M จะใช้สำหรับถ่ายภาพหรือวิดีโอขาวดำ นอกจากนี้ค่ะที่ด้านล่างของชิ้นส่วนตัวต่อ ยังมีช่องใส่การ์ดหน่วยความจำ SDHC ได้สูงสุด 32 GB เพื่อใช้เก็บข้อมูลของภาพถ่ายและคลิป ส่วนด้านตรงข้ามกับช่องใส่การ์ดหน่วยความจำของกล้อง Shobi Cam Block จะมีพอร์ตมินิ USB สำหรับเชื่อมต่อกับสายเคเบิลเพื่อถ่ายโอนข้อมูลเข้ากับคอมพิวเตอร์ หรือจะใช้มันเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ กล้องจิ๋วดีไซน์ LEGO นี้จะเหมาะกับเด็กเล็กที่อยากได้กล้องไว้ถ่ายรูปเล่น มีให้เลือก 3 สีค่ะ คือสีเขียว สีส้ม และสีแดง สนนราคาอยู่ที่ 3,980 เยน หรือประมาณ 1,550 บาทค่ะ ผังเมือง LEGO ญี่ปุ่นในอนาคต กิจกรรมพัฒนาสมองของเยาวชนนี้ จัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2555 ที่ผ่านมา เป็นหนึ่งงานที่ชาวญี่ปุ่นจะต้องจารึกค่ะ ความอลังการสุดสร้างสรรค์ผังเมือง LEGO ญี่ปุ่นในอนาคต ผลงานจากฝีมือเยาวชนกว่า 5,000 คน ที่จินตนาการญี่ปุ่นในวันข้างหน้า ด้วยมุมมองของตนเอง ภายใต้คอนเซปต์วาดฝันญี่ปุ่น เนื่องในงานครบรอบ 50 ปี LEGO ที่เติบโตในญี่ปุ่น โดยผลงานประดิษฐ์ทุกชิ้นค่ะได้นำมารวมกันที่กรุงโตเกียว และผสมผสานกันเป็นแผนที่ยักษ์จาก LEGO จำนวน 1,800,000 ชิ้น ความพิเศษของผังเมือง LEGO ญี่ปุ่นในอนาคตนี้ ต่างจากผลงานประดิษฐ์ LEGO ทั่วไป ขณะที่งานศิลปะตัวต่อชื่อดังอื่นๆค่ะใช้เวลาเป็นปีโดยศิลปินผู้เชี่ยวชาญ แต่งาน LEGO วาดฝันญี่ปุ่น กลับถูกสร้างสรรค์โดยเด็กๆจาก 6 ภูมิภาคทั่วญี่ปุ่น โดยให้อิสระทางความคิดเต็มที่ว่าอยากให้ญี่ปุ่นในอนาคตเป็นแบบไหน งานนี้ไม่มีกฎเกณฑ์ค่ะ มีแต่จินตนาการล้วนๆค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อเสนอแนะหรือต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 025305455 และสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ทางเว็บไซต์และทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากคุณคิดว่าคุณเจ๋งพอและมั่นใจในความสามารถ ร่วมทดสอบฝีมือกับเราได้ในตำแหน่ง ช่างเทคนิค ผู้สื่อข่าว กราฟิกดีไซน์ เจ้าหน้าที่การตลาด พนักงานขาย ถ้าพร้อมพิสูจน์ตัวเองแล้ว ติดต่อมาที่ 02 530 5455 087 769 7624 หรือทางอีเมลนี้ hittvnews โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
ฮิตทีวีเคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ คมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455